เมื่อไทรอยด์ของคุณทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนน้อยเกินไปหรือผลิตมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการต่างๆเหล่านี้ได้ เช่น หงุดหงิด เหนื่อยล้า ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก อย่างน้ำหนักลดหรือน้ำหนักเพิ่ม ที่หลายคนเรียกว่าไทรอยด์อ้วน ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์มีหลายแบบ แต่ก่อนหน้านั้นมักจะมีสัญญาณเตือนก่อนคล้ายกันเสมอ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึง แปด สัญญาณชี้ชัดเตือนว่าไทรอยด์ผิดปกติ ใครมีอาการใกล้เคียงแบบนี้อย่านิ่งนอนใจนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มักจะมีความเสี่ยงสูงมากกว่าผู้ชายถึง ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพันธุกรรม โรคไทรอยด์มีสองประเภทหลักคือ ไฮโปไทรอยดิซึม และไฮเปอร์ไทรอยดิซึม ภาวะทั้งสองอาจเกิดจากโรคอื่นๆที่ส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ ที่สำคัญโรคนี้ไม่เลือกวัย โรคไทรอยด์สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง ทารก วัยรุ่น และผู้สูงอายุ สาเหตุเกิดขึ้นได้ตั้งแต่แรกเกิดโดยทั่วไปคือภาวะไทรอยด์ต่ำ และสามารถพัฒนาได้เมื่อคุณอายุมากขึ้น มักเป็นหลังวัยหมดประจำเดือน วิธีป้องกันคือสังเกตอาการเตือนจากร่างกาย ยิ่งถ้าคนในบ้านเรามีคนที่เป็นโรคนี้ ยิ่งต้องสังเกตตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูง เช่น มีประวัติครอบครัวเป็นไทรอยด์ โรคประจำตัว อย่างโลหิตจางที่เป็นอันตราย โรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง ภาวะต่อมหมวกไตไม่เพียงพอ โรครูปัส โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ กลุ่มอาการไมเกรน และกลุ่มอาการเทอร์เนอร์ ใช้ยาที่มีไอโอดีนสูง เช่น อะมิโอดาโรน มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี โดยเฉพาะผู้หญิง เคยรักษาภาวะต่อมไทรอยด์หรือมะเร็งมาก่อน สัญญาณที่ร่างกายเตือนว่าไทรอยด์มีอาการผิดปกติ หนึ่ง ประจำเดือนมาไม่ปกติ เช่น มามากหรือมานานเกินไป สอง รู้สึกร้อนหรือหนาวผิดปกติ สาม ขับถ่ายไม่ปกติ เช่น ท้องเสีย ท้องผูก หรือถ่ายไม่เป็นก้อน สี่ น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีอาการตัวบวม ห้า ผมร่วงผิดปกติ ผิวหนังหยาบกร้าน เล็บด้าน หก นอนไม่หลับ เจ็ด เหนื่อยง่าย ใจสั่น ใจเต้นเร็ว และ แปด อ่อนเพลีย เสื่องซึม ไม่มีแรง หรือมีภาวะซีด ใครมีอาการแบบนี้ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ เพราะเมื่อปล่อยให้ไทรอยด์มีอาการผิดปกตินานเข้า อาจพัฒนาไปเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ได้ หากเพื่อนๆเริ่มสงสัยประกอบกับมีอาการคลำแล้วเจอก้อนโตที่คอ กลืนหรือหายใจเริ่มลำบากให้รีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ นอกจากนี้ยังมีเคสคนที่ไม่มีอาการอีกด้วย วิธีป้องกันก็คือการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อตรวจเช็คความปกติของต่อมไทรอยด์ของเรา ว่ายังทำงานปกติดีอยู่หรือไม่ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเรานะคะ แล้วพบกันใหม่กับจินครั้งหน้ากับสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในเพจ Healthy Mission สวัสดีค่ะ